วัสดีครับ วันนี้เอาท้าวเวสสุวรรณมานะครับท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีหลวงพ่ออิฐนะครับ สวยๆเลยครับเนื้อเงินครับนี่ครับ มาแบ่งปันกันครับพระบ้านครับ นี่ครับสวยๆเลยครับเปิดอยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะครับ หกร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ใครชอบใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ดครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ดนะครับ โทรได้เลยนะครับ ครับหลวงพ่ออิฐนะครับท้าวเวสสุวรรณ ครับ วัดจุฬามณีนะครับ นี่สวยๆเลยครับเลี่ยมๆนะครับไปเลี่ยมกรอบนะครับพระเหมาบ้านมานะครับ ใครชอบก็โทรมาได้นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ สวยๆเลยครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำครับนี่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ สนใจก็โทรได้เลยนะครับสวัสดีครับ เก็บเงินปลายทางครับ